ถามอะไรก็ทำโมโหค่ะ เคลื่อนไหวแล้วโน้ตอุดมหลังชาวเน็ตแห่ทัก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงนักทอล์กโชว์ที่มีชื่อเสียงโน้ตอุดมแต่พานิชค่ะ หรือว่าชื่อเดิมก็คือชื่ออู๊ดนั่นเองนะคะ เขาเป็นศิลปินนักแสดงนักเขียน คนเขียนบททำงานศิลปะ และผู้ริเริ่มการแสดง เดี่ยวไมโครโฟน หรือการแสดงตลกค่ะทำเอาชาวเน็ตเองระอุไม่น้อย โน้ตอุดมออกมากล่าวกันแบบกลางรายการว่าใจถึงพึ่งไม่ค่อยได้ สร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่ ยืนยันเรื่องความโปร่งใส แต่ไม่ให้ตรวจสอบ พร้อมชนทุกปัญหาด้วยสติปัญญาที่มี 84,000 คือจำนวนเซลล์สมอง จุดแข็งคือหัว จุดอ่อนคือสิ่งที่อยู่ในนั้น ฉลาดพูดตอนไม่พูดฉลาดกว่า ขณะเดียวกันทางด้านชาวเน็ตต่างก็ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวด้วยนะคะ ออกมาพูดผ่านทางทวิตเตอร์จนติดเทรนด์กันเลย ทั้งมีเสียงที่ชื่นชอบและไม่เห็นด้วยค่ะ แต่ก็มีชาวเน็ตบางกลุ่มนะคะถึงก็ออกมาโพสต์ข้อความเป็นที่น่าจับตาค่ะ กลุ่มนี้ก็ได้พูดเชิงแบบว่าซีดีโน้ตอุดมที่ผมสะสมไว้หลายสิบปี ได้ลงถังเป็นที่เรียบร้อย เลิกสนับสนุนโน้ตอุดม ล่าสุดโน้ตอุดมเองก็มีการเคลื่อนไหวแล้วในเพจเดี่ยว ซึ่งเป็นเพจของโน้ตก็ออกมาโพสต์ภาพโน้ตบนเวทีการแสดงสด เพราะทั้งเขียนแคปชั่นติดแฮชแท็กสะดวกแบบนี้ พร้อมทั้งชวนแฟนๆเอง ชมบันทึกการแสดงสดผ่านทาง Netflix ด้วย งานนี้แฟนๆเองเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย ล่าสุดนายศรีสุวรรณจรรยาเองออกมาโพสต์ข้อความ โดยก่อนหน้านี้บอกว่าโน้ตเดี่ยว 13 ให้ท้ายพูดกล่าวร่วงหรืออย่างไร พูดเอามันเอาฮาไร้เหตุผลและให้ข้อมูลอันเป็นเท็จต่อสาธารณชน เดี๋ยวเจอกัน ล่าสุดพี่ศรีเหมือนจะไม่จบง่ายๆออกมาโพสต์ระบุว่าก็สะดวกที่จะร้องเรียนแบบนี้จัดการกับคนที่หากินกับการบิดเบือน และบูลลี่คนอื่น งานนี้เรื่องราวเป็นอย่างไรคงต้องติดตามกันค่ะ